หวัดดีค่ะ พี่น้องมาทำบุญนำเพิ่นมาซื้อเสื้อตัวงามๆก็บ่ได้ตัว อ้วนคักโพด อยากได้เสื้อตัวงามๆก็บ่ได้
ไปย่างย่างออกกำลังจังซี่
นี่แม่อยากได้เสื้อตัวขาวๆสีเหลืองกับ พอได้นุ่งไปวัดไปว่าเนี่ยว่าซั่นก็มีแต่ตัวน้อยๆ สาธุ ขอบุญขอคุณ มาเที่ยววัดภูดานไหขอฝึกขอสถานที่ในเด้
ดูได้ก้อนนี่ มัดสินไม่กันนะ
อหลวงปู่เอ้ย สาธุขอให้ ลูกหลาน เฮ็ดหยังก็ได้ดังความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อ
แมน ประเทศใหม่แม่นี่
ไปมากราบมาไหว้หลวงปู่ซะก่อน ก่อนที่ขึ้นไป
ลงมายังต้องไป
ไปขึ้นไปละ เอาเพิ่นคือเฮ็ดดีคักแท้ป๊าด สมเป็นวัดชื่อเสียงดัง
เหมือนเรานะยายจังสี
เออ โอ้ยเหมือนตอนนี้ไม่เห็น เป็นบุญตาแล้ว โว้ย คุณน่ะเบิ่งแหน่เพิ่นลงทุนไป บ่แม่นน้อยเนาะ
อยู่มักหม้องสะพานมันน่ะ
บ่มี บ่มีบ่มี
เอาเจ้าเว้าให้ข่อยแหน่
ถ่ายวิดีโอบ่นี่
เอาเว้า
วัดด่านไหเขาเจ้าเฮ็ดใหม่
เอาทาย
ขออนุญาตจับราวนะจ๊ะ
เป็นทางเดินลงไปเหมือนกัน
เอาเว้า เอาเว้า เอาเว้า
ไลฟ์สดครับครับผม
เอาเว้าเว้า
ถือ
ไลฟ์สดครับผม
เดินเดินเดิน
พี่น้องได้ชมครับผม
สาธุ โบ้ยเบิ่งบันไดเพิ่นขึ้นไปสวรรค์
ตลอด
โอ้ย สาธุ
โอ้เด็กเพิ่นก็เฮ็ดใหม่ยาย
หลวงปู่เอ้ย
นี่แต่ยายข้างในยะ
ลูกเต้าเฮ็ดหยังขอให้เป็นบุญเป็นกุศลเด้
คุณน่ะ
อ
เขาเจ้า
บ่ได้มาแป๊บเดียวเพิ่นเฮ็ดใหม่ตั้งเยอะเลยอะ
แต่พ่อเพิ่นเอารถจอดไว้ข้างรุมเนาะ
เป็นพระนอน
พุ่นน่ะเบิ่งแหน่บันไดขึ้นไป
กลับลงมา
เพิ่นมาทำบุญก็มีแต่ผู้งามๆหั่นนี่
นี่หันมานี่
โอ้ย
หันมา หันมายิ้ม
หันทางใดอ่ะแม่
หนึ่ง หันหน้ามาไหม เอาไปเย่ดีไปอีก หนึ่งสอง
ทำบุญทำทาน มากินมาทาน หาเงินแล้วก็มาทาน พ่อแม่เพิ่นบอกว่าให้มากินมาทาน มาทำบุญนำ
เบิ่งเขายัง
เงินมันจังสินี่ สะพานบุญ สะพานบุญ
ตายพุทธพ่อเลยอยากหัวเลย เอาจับทางว่าได้
<laughs>
เนาะ มัวมันขาดไปได้จังไดฮะ
เบิ่งในหนทางนี่นี่เพิ่นเฮ็ดดีล่ะเห็นบ่หั่น
จังหวะ พอขึ้นไปขึ้นมาเขาก็พ่อขึ้นออก
เดินขึ้นมาใกล้สิฮอดแล้วจ้า ต่างออกกำลังกาย ศาลาหลวงปู่หลวง
โอนตึงล่ำตึงมันไปแล้วว่อนว่อนละบัดนี้นะ
พระ
ยายเบิ่งไป แม่เบิ่งไป
<laughs> เออน่ะเด้อผัวไปก็ได้
แม่เบิ่งไป
แต่งกายให้สุภาพ
พาไปแล้วเฮา
นั่นเดซิมีให้ใส่
โอ้ผู้ใดนุ่งสั้นๆคงยิ้มบ่เป็นหยัง
มันเป็นหยัง
โอ้เพิ่นเฮ็ดดีคัก
เนี่ย
แต่ว่าดอกไม้ธูปเทียนเพิ่นเฮ็ดอยู่พุ่นเด้ล่ะ
นั่นเด้
นี่เด้
มันแดดกับมันจันลง
ปวดเอว
เอาเฮาบ่แล้วกันเฮาฟัง
เด้เขาจำได้อยู่นะยิ้มนะ
เขาจำได้
นี่บ่นี่บ่
แม่หินแม่แล้วอยู่ข้างน้ำพ่อค่ะ
นั่นเด้เห็นนั่น
เออ เขาเจ้ายังบ่เปลี่ยนเลย
โอ้ยโคกม่องก็มี โคกม่องก็มีพุ่นน่ะมาเบิ่งโคกม่องยิ้ม
อิหยังก่อน
โคกม่อง
อิหยังคือโคกมอง
นี่ล่ะโคกม่องนี่ล่ะตั้งแต่กี้ตำข้าว
อิหยังโคกมอง
ตั้งแต่กี้พ่อแม่เพิ่นบ่มีโรงสี
โอ้นี่ล่ะ ตำยังไงวะ
เพิ่นตำข้าวนี่เพิ่นก็เหยียบนี่ เหยียบนี่ก็เงื้องขึ้นก็ตำก๊กๆโลด
เอาถ่ายรูป ถ่ายเอา
อยากลองตำ
เออ
เหยียบเอาตีน
เนี่ย
เออ
ถ่ายคลิปอ่ะ
เออ เอา นั่นล่ะตำข้าวตั้งแต่กี้ล่ะ
เอามัน
เห็นผู้เฒ่าเพิ่นเอาไปเสี่ยวไปนอนยา
เออ เออ ตำข้าว
ขาสั่น
ตำข้าว <laughs> ตั้งแต่กี้หมู่เฮานั่งหางโคกม่องเนาะ
ยายลองไปเหยียบดิ ลองไปเหยียบลอง
ขางละ
นั่งขางโคก
ไปเหยียบ
ขางละสามขางละสี่อะ
ม่อง เออ
เบิ่งเจ้าของซ่องเด้อเพิ่นสิไปเหยียบตาเขา
อืม
ตุ๊บ
นั่น นั่น
กะยายโตหนักก็เหรอ
นั่นเห็นบ่เพิ่นเหยียบ
พ่อแม่ตั้งแต่กี้อันเพิ่นให้ตำข้าวนั่งหม้องนี้
กดมาแล้วลูก
เอา
กดมาละ
ฮะ
ได้กดมาละ
กด
จ้าอาท้ายไว้
อ่ะเดี๋ยวยิ้มเป็นคนไทยให้ยายก็ได้คุณปลายฟ้า คุณปลายฟ้า
เออตำข้าวกำ
แม่อย่าดึงสิถ่าย
จ้า
เอาแม่ไปจกเอาตัง
วิดีโออยู่ด่ะ นี
แม่จกเอาตั่ง
มาเที่ยวกันหาคนหุ่นเจ้าของช่องอีกช่องนึงอยู่หุ่น
ตำข้าวเปลือกให้กลายเป็นข้าว
เอาดอกไม้ไปไหว้หลวงปู่
ให้กลายเป็นถ้ำให้กลายเป็น
ให้ลูกหลานเจริญรุ่งเรืองเด้อคิดสิ่งใดขอให้ได้จังความมุ่งมา่ปรารถนา
สีแดง
หน้าบานได้เป็น สวยจังเลยจ้ะ โอ้ยในไหนพวกที่สวย
นี่เดยิ้มจำได้ว่า
มาบ่
บ่
ยิ้มนอนอยู่หม่องนี้แล้วยายกังกะนั่งไง
อ่ะยิ้มทายไหมคะ
จ้ะ ครับบูชาดอกไม้ไหว้พระเนาะครับเนาะครับผมครับ
จ้ามาดอกไม้ไหว้พระด้วยค่ะ
ครับขอโชคขอไส้ขอพรครับผมครับ
จำได้แล้วยิ้มนอก
อนุโมทนาสาธุ
นั่นเลยจ้ะ
เขานึกว่าขายนั่ง
บุญครับผม
ไม่ค่ะไม่
เออ
แม่หิวน้ำปะค่ะ
นอจะเอามานั่งอยู่
อืม
นึกว่าขายสิอุดหนุน
ครับ ครับ
ญาติทำบ่ขาย
บ่ปากบ่ตี บ่หนึ่งสองสามสี่
อ่ะเจ้าของช่องถือนี่ เอา
อนุโมทนา